ความไม่สบายกาย ความสบายใจมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง บางทีฟุ้งมาก แล้วคิดอะไรตลอดเลย แล้วก็นั่งแล้วกดดันตัวเองอย่างเงี้ย
แน่นอนถ้าเกิดคุณผ่อนคลายไม่ได้คุณไปไหนไม่ได้คือทุกคนมีเวลาเท่ากันนะมันอยู่ที่คุณให้เวลาหรือเปล่า
ไทยว่าสมาธิฟรีสไตล์
อืม
หัวใจเบิกบาน
ครับ
ครับ ก็จะตรงกับคอนเซปต์ที่พี่จี๊บถามนะว่า
ครับ
สมาธิเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเข้าใจว่าต้องนั่งแบบทางพระ นั่งแบบที่วัดใช่ไหมขวาทับซ้ายหลังตรง
อืม ครับ <laughs> อ่า
อ่าแล้วก็มือขวาทับมือซ้าย
อ่า
เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยตอนที่ผมเปิดกลุ่มใหม่ๆก็มาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ
อืม
บอกว่าเอ่อต้องสวดมนต์ไหม
อ่า
อ่านั่งต้องนั่งหลังตรงไหม
อ๋อ
อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆที่มาฝึกสมาธิในกลุ่มผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุ
อืม
ก็สามสิบขึ้น
ครับ
ก็จะมีห้าสิบ หกสิบ
อืม
เจ็ดสิบก็เคยเจอแล้วพี่จี้ลองนึกสภาพว่าอายุหกสิบ
ครับ
เจ็ดสิบอ่ะ
<laughs>
จะให้มานั่งแบบเหมือนทางพระเขานั่งไม่ได้
ครับ
ด้วยสรีระร่างกายบางทีหลังของเขาอ่ะมันไม่โอเคแล้วโดยส่วนตัวที่ผมคุยเรื่องเรื่องการฝึกสมาธิของผมเมื่อ
ครับ ครับ
อี พี แรกนะครับ
ครับ
ว่าผมเคยฝึกแบบเคร่งมาประมาณเกือบเกือบสองปี
อืม
แล้วก็มันไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยแล้วพอผมมาเจอเพื่อนผมอีกครั้งหนึ่งด้วยความที่เรารักเพื่อน
ครับ อืม
เราก็อยากให้เพื่อนนั่งแบบมีความสุขอันนี้คือจุดเริ่มต้นจริงๆ
อืม
คือเรารักเพื่อนอ่ะเราเราเคยนั่งมาแล้วเรารู้สึกว่า นั่งแบบเรามันไม่ work อ่ะ
อืม
เลยรักเพื่อนบอกว่าเออลองนั่งวิธีนี้นะเราก็อธิบายถ่ายทอดให้เขาไปสรุปเขาไปทำแล้วมันดี
อืม อืม
เออแล้วเราก็กลับไปแล้วเราก็ด้วยความที่เราบอกเพื่อนแบบเนี้ยเราก็ต้องนั่งแบบนี้ด้วยกลายเป็นว่ามันได้ความรู้สึกที่ดี
อืม
ซึ่งตัวผมเนี่ยผมเคยนั่งมาได้ทั้งสองแบบไงผมเคยนั่งแบบเคร่งมาแล้วแล้วก็มานั่งแบบผ่อนคลาย
ครับ อืม
ผมเลยเห็นความต่างชัดเจนเพราะผมอยู่กับความเคร่งมานานอ่ะ
ครับ ครับ
พอมาอยู่ความผ่อนคลายเราก็รู้สึกว่าเออ มันมีแต่เรื่องดีที่เกิดขึ้น
ครับ
อ่าผมก็เลยเริ่มต้นจากการฝึกที่ตรงนี้แล้วก็บอกกับเพื่อนๆอยู่ตลอดเลยว่าวันที่มาเนี่ย ตอนเริ่มนั่งอ่ะถ้าเกิดว่าเรานั่งเริ่มจากความไม่สบายกาย
อืม
แล้วเนี่ยความสบายใจมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
เรามานั่งแบบคือผมไม่ได้บอกว่าการนั่งแบบไหนดีไม่ดีนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าการนั่งแต่ละแบบมีดีของตัวเอง
ครับ
การฝึกแต่ละแบบมันก็มีจุดเด่นของตัวเองเพียงแต่ว่าณวันแรกอ่ะผมอยากเปิดโอกาสให้ทุกคนลองเลือกดูว่าชอบแบบไหน
อืม อืม
เพราะว่าแต่ละคนน่ะชอบไม่เหมือนกัน
อืม
จะนั่งหลับตาลืมตาเดินนอนฟังเพลงก็ได้ของผมอ่ะคือเปิดเพลงเสียงธรรมชาติก็ได้สำหรับคนที่บางทีฟุ้งมากแล้วคิดอะไรตลอดเลยแล้วก็นั่งแล้วกดดันตัวเองเงี้ย
อืม อืม ครับ
บางคนมานั่งแล้วเข่งเข่งปุ๊บไหล่ยก
อืม
เก่งแล้วก็ คิ้วปวด
อืม
นั่งแบบเก่งหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดอาการปวดหัว
อืม
ผมก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่เริ่มต้นร่างกายให้ผ่อนคลายก่อนในใน YouTube อ่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแล้วเวลาเราไปฟังคลิปเกี่ยวกับการนำสมาธิเขาก็จะเริ่มจากการที่บอกว่าผ่อนคลายนะเช็คสภาวะตัวเองนิดนึงอ่าเป็นยังไงเอ่อคิ้วเนี่ยเกร็งหรือเปล่าหน้าผากของเราตึงไหม
อ่า
ค่อยๆเอาจิตไปจับตามส่วนต่างๆของร่างกายไล่จากหัวลงไปที่ ฝ่าเท้าเลย
อืม
พอเรามั่นใจแล้วว่าไหล่เราไม่ได้ยกนะแขนเราไม่ได้เกร็งนะเป็นการเช็คตัวเองก่อน
อืม
พอเรารู้สึกว่าโอเคมันอยู่ในท่าที่เป็นธรรมชาติแล้วกันธรรมชาติคือไม่ได้แบบไปเกร็งอะไรมันไว้เพราะเราไม่รู้หรอกด้วยสภาวะสังคมแบบที่พี่จี๊บบอกคือทุกวันนี้มันมีความเครียด
อืม
มีความกดดันเศรษฐกิจไม่ดีอะไรต่างๆบางทีช่วงเวลาทำงานเนี่ยหลายๆคนก็ตึงมาเครียดมาก
ครับ
ครับแล้วก็พอมานั่งเนี่ยเราด้วยความไม่เคยชินก็เลยทำแบบนั้นไปโดยความเคยชินของเขาเอง
อืม
การพิจารณาตรงนี้มันช่วยให้เรามั่นใจว่าเราได้สบายกายก่อน
อืม
พอเราสบายกายเสร็จปุ๊บใจมันสบายแล้วอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับเวลาเรานอนอ่ะผมบอกเวลาทุกคนนอนอ่ะทุกคนเก่งไหม
อ่า
ไม่มีใครเก่งตอนนอนเนี่ยไม่มีใครแบบมานั่งแบบยกแขนขึ้น
ครับ
หรือว่าเก่งไหล่เนี่ยมันก็นอนไม่ได้
อ่า
อ่าผมบอกว่าให้ความรู้สึกอ่ะเหมือนกับตอนนอนเลยแต่ไม่หลับ
ครับ อืม
อืมก็คือให้ผ่อนคลายประมาณนั้นแล้วก็ด้วยเรื่องพอเราสบายกายเสร็จปุ๊บ เรื่องท่านั่งอ่ะบางคนนั่งแล้ว ปวดหลังพิงได้ผมก็บอกพิงได้ไปเช็คตัวเองดู
ครับ ครับ
บางคนนั่งขัดสมาธิไม่ได้
อืม
ก็นั่งเก้าอี้ก็ได้
ครับ
คือนั่งท่าไหนก็ได้ที่เรามีความสุขอ่ะเราลองเริ่มจากตัวนั้นก่อนแล้วก็พอเรานั่งเสร็จปุ๊บตอนที่เราเริ่มทำอ่ะอ่ะช่วงการทำสมาธิเนี่ยผม แนะนำทุกคนไปว่าอย่าคาดหวัง
อืม
เพราะเราคาดหวังเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มัน คือคาดหวังมันคือการปรุงแต่งชนิดนึงอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่ความจริงมัน เราไม่สามารถเอาสิ่งที่เราคาดหวังมาอยู่ตรงนี้ได้
อืม
แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราแค่ ผ่อนคลายแล้วก็อยู่ปัจจุบันบางคนเนี่ย ด้วยความที่ผมเคยผ่านมาก่อนบางทีมานั่งปุ๊บอยากมีความก้าวหน้าอยากได้ปิติ
อ่า
อยากน้ำตาไหลอยากขนลุก
ครับ
อ่าอยากได้รับอาการต่างๆแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยตลอดระยะเวลาที่เราฝึกมาตลอด
ใช่
ถามว่าจริงๆมันก็มันก็คงมีพัฒนาการแหละแต่มันก็อยู่ข้างในผมก็บอกว่าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรานั่งแล้วเราคาดหวังอ่ะเรามีความสุขไหม
อืม
มันไม่มีความสุขไง
อืม
มันกดดันตัวเองเดี๋ยวเผลอๆก็คิ้วขมวดบ้างอะไรบ้างผมเลยบอกว่ามานั่งอ่ะสบายๆนะ
อืม
คือเราไม่รู้หรอกว่าเราฝึกอ่ะเหมือนเรากินข้าวอ่ะ
ครับ
เราไม่รู้จริงๆนะเม็ดไหนโต
อืม
ถูกไหมเรารู้แต่ว่าเราต้องกินอ่ะ
อืม
การฝึกสมาธิก็เป็นเหมือนกับการออกกำลังกายแต่เป็นออกกำลังกายทางด้านจิตใจแล้วกัน
อืมอืม
ให้จิตใจเรามีความเข้มแข็งดีขึ้นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ก็จะมีเพื่อนอยู่ประมาณสองกลุ่มที่มาฝึกก็คือกลุ่มหนึ่งคือคาดหวังคือผมมีกลุ่มทดลองเยอะไงเพราะผมก็ผ่านเพื่อนๆมาเยอะหลายๆคน
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีคนบางประเภทที่มานะคนที่รู้น้อยอะดี
อืม
คือมาแบบไม่ได้มีความรู้เยอะพอเขารู้ไม่เยอะเขาจะไม่ปรุงแต่งอะไรเพราะเขามาเหมือนกับเขาไม่มีอะไรต้อง
ครับ
เขาไม่มีอะไรต้องมาเสียเขามารับอย่างเดียว
อ่า อ่า
รับรับรับเพราะว่าเขาไม่มีอะไรมาเขาเหมือนน้ำเขาไม่เต็มแก้ว
อ่า
พอนั่งปุ๊บเขาก็จะฟังเราทุกอย่างเลยบอกว่านั่งไม่ต้องไม่ต้องสนใจอะไรนะจะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนั่งอย่างเดียว
อืม
แล้วก็แค่ทำตามเนี่ยบริกรรมเอ่ยอยู่กับลมหายใจก็ได้หรือจะนับเลขก็ได้อะไรก็ได้ที่เราชอบเพราะจริตแต่ละคนเวลาที่เรานั่งเราจะรู้สึกแบบแตกต่างกันก็ไปเอาที่ตัวเองชอบมาพอเขาฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเปรียบเทียบกับอีกหนึ่งกลุ่มตัวอย่างที่เขานั่งแบบเข่งนั่งแบบเข่งคือมาปุ๊บก็คาดหวังอ่ะอยากไปเร็ว
อืม
อ่าพอเห็นเพื่อนได้ไปเร็วแล้วเฮ้ยนั่งคนนี้นั่งห้าวันได้แล้วอ่ะเฮ้ยเหมือนผมเลยแต่ก่อนทำไมเรายังไม่ได้อ่ะ
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะได้มันเกิดความกดดันมันเกิดความทุกข์ในใจ
อืมอืม
มันเกิดความคิดที่ปรุงแต่งอยู่ในอนาคตกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรกอ่ะจะเร็วกว่ามาก
ครับ
แล้วแบบไปปุ๊บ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 ไปเลยเพราะว่าไม่มีอะไรมาแต่กลุ่มเนี้ยคือของเยอะ คิดเยอะปรุงแต่งเยอะแล้วก็วางไม่เป็น
ครับ ครับ
กลุ่มเนี้ยก็จะไปช้ากว่า
อ่า
อ่าอันนี้ก็เลยเปรียบเทียบระหว่างสองกลุ่มเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เลยเอ่อเป็นบทสรุปเบื้องต้นว่าการนั่งแบบผ่อนคลายอ่ะคือสุขกายสุขใจ สุขกายก็คืออยู่ในท่าที่เราผ่อนคลายเหมือนเหมือนหลับแต่ว่าไม่หลับสุขใจคือเราไม่ต้องคาดหวังอะไรเรานั่งแบบภาษาผมเรียกว่า
อืม ครับ
นั่งแบบคนไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
อ่า
ไม่รู้จักสมาธิมาก่อนเลย
อ่า
นั่งแบบที่เขาบอกเขาบอกให้นั่งยังไงก็นั่งนั่งแบบคนไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะดีเอง
เออ
สุดท้ายคนที่นั่งแบบไม่รู้เนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีวันนึงเขารู้แต่ว่าด้วยความชำนาญที่เขาฝึกไปเรื่อยๆอ่ะวันนึงสภาวะต่างๆเขาได้มาด้วยตัวเขาเอง
เออ
แล้วมันจะเป็นเหมือนกับ ประสบการณ์ที่เขาได้มาด้วยตัวเองไม่ได้เกิดจากการปรุงแต่ง นึกออกไหมบางคนชอบคิดว่าสมาธินั่งแล้วจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงหรอกคุณไม่เคยนั่งอ่ะ
อืม
คุณไม่เคยนั่งได้จริงๆคุณไม่มีทางรู้หรอก
อืม
เหมือนขับรถอ่ะ คุณไม่เคยขับอ่ะคุณไปนั่งคิดได้ไหมว่าขับรถเป็นยังไงประสบการณ์เป็นแบบไหนคุณไม่รู้หรอก
อืม
วิธีการคือคุณต้องนั่งคุณต้องไปขับ
อืมอืม
ไปเฉี่ยวซ้ายชนขวาทีนึงไปฝึกให้เก่งขึ้นแบบที่พี่จี๊บอกอ่ะพอเราชำนาญปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาหันซ้ายหันขวาละ
ใช่
เรารู้แล้วว่ารถอยู่ทางนี้นะต้องขับแบบนี้และนั่นคือประสบการณ์จริงๆไม่ได้เกิดจากความปรุงแต่งของเรา
ครับ อืมอืม อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ก็ก็เลยเป็นที่มาว่าเออโอเคเนี่ยเราฝึกสบายๆฝึกแบบผ่อนคลายไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายสภาวะมันมาตามตามช่วงเวลาชั่วโมงบินของเราเอง
คือพี่ก็ได้อะไรเยอะนะเพราะว่าฟังก๊อกไปเสร็จ